สวัสดีครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับจะเป็นการ เสนอคลิปเกี่ยวกับคุณตาวัย 74 ปีนะครับที่อยู่บ้านเดียวกับผมนี่นะครับเพิ่นได้เห็นข่าว ที่ออกทีวีอยู่ช่วงมื้อวานมื้อก่อนนะครับ ซึ่งเห็นเขากินน้ำมะพร้าวแล้ว ทำให้ขึงขังปึงปังนะครับ เมีย ขอหย่าผัวนะครับว่าผัวเอาดู๋ มื้อละ3รอบ4รอบนะครับซึ่งคุณตาเห็นข่าวแล้ว เกิดความอยากจะกินน้ำมะพร้าวนะครับจึงได้ชวนกันกับผมนะครับ ได้พากันไปหามะพร้าวนะครับที่จะ มาช่วยให้มัน เกิดปึงปังขึ้นได้อีหลีหรือบ่นะครับต้องติดตามคลิปนะครับว่า ผมกับคุณตานี่จะสามารถกินมะพร้าวขึ้นมะพร้าวมากินได้บ่นะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับจะเป็นต้นมะพร้าวต้นมีต้นเดียวครับในหมู่บ้านนะครับอยู่ บ้านของคุณตานะครับเดี๋ยวผมจะไปชวนคุณตาว่า เราจะขึ้นมะพร้าวต้นนี้ละ มีต้นนี้ครับที่มีลูกนะครับต้นอื่นบ่มีลูกมีหน่วยนะครับ มาฮอดต้นมะพร้าวแล้วไสน้อคุณตาบัดนี้เนาะ เหลียวเบิ่งต้นนี้คือสูงแท้ครับ ป๊าดพู้น สูงฮอดปลายจีดีครับ สิบ่ความสูงสิบ่ 30-50 เมตรนี่บ่ครับ แต่ว่าหมากหน่วยมะพร้าวก็มีหลายอยู่ครับ แต่ว่าผมกับคุณตาจะขึ้นได้จั่งใดน้อบัดนี้เนาะ สูงสุดยอดอีหลีครับ คุณตาคุณตามาแหมมาขึ้น บักพร้าวเรา ให้ผมขึ้นก่อนบ่เอาก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นก่อนเด้อ เอาขึ้นทางไหนล่ะบัดนี้ตา ขึ้นจั่งใดน้อบัดนี้คือสูงแท้น้อบัดนี้ เอา สิขึ้นได้บ่ผมบัดนี้ คือสูงแท้ล่ะตา พู้นน่ะปื๊ดบักสูงบักขึ้น เบิ่งทรงคือสิบ่คือดอกตารอบนี้เดี๋ยวตั้งหลักใหม่ เอา ขึ้นอีกรอบหนึ่งเอารอบสองรอบนี้สิเป็นจั่งใดนี่ เอาลองเบิ่งเอา ขึ้นได้บ่รอบนี้ตาคือสูงแท้ล่ะ โอ้ขึ้นบ่ได้ตา มาให้พ่อตามาขึ้นมากันน่ะ นี่ครับพ่อตาละมุนนาเมืองหลักครับ อายุ74ปีครับยังแข็งแรงนะครับ เพิ่นสิพาขึ้นบักพร้าวครับมื้อนี้ ครับนี่พ่อตาก็มาแล้วครับนี่ครับ เซียนขึ้นต้นมะพร้าวตัวยงนะครับของหมู่บ้านนะครับ ขึ้นสูงปานใดเพิ่นก็ขึ้นได้นะครับเพิ่นจะขึ้นให้เบิ่งนะครับ พ่อตาเราสิได้กินบักพร้าวบ่ตามื้อนี้ จั่งใดลงมาจัก4-5หน่วยเด้อตาเด้อไปตาขึ้นไปตา สูงๆเอาพู้น ขึ้นไปเอาขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไป ครับช่วงนี้เราก็ปล่อยให้คุณตาขึ้นไปเอาบักพร้าวอยู่ข้างบนก่อนนะครับแล้วก็ถ่ายอยู่ข้างล่างนะครับว่าพ่อตาสิได้ลงมาจักหน่วยนะครับเนาะ เอ้าคือลงมาเร็วแท้ตา ได้จักหน่วยแล้วมื้อนี้ โอ้สุดยอดตาสุดยอดเลย เก่งแต่ตาคือเก่งแท้ขึ้นต้นมะพร้าวเก่งแต่ตา สุดยอดอีหลีโอ้โฮสุดยอดเลยตา สุดยอด ครับนี่ก็คือผลงานของคุณตาที่ได้ลงมาครับเป็นบักพร้าวนะครับ ได้มาลงมาแซงหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกับคุณตาจะพากันไป ผ่าบักพร้าวแล้วก็กินน้ำมะพร้าวนะครับ เบิ่งว่าสรรพคุณมันสิ แข็งขลังปึงปังคือจั่งออกข่าวบ่นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยติดตามผลงานครับมื้อเช้านะเดี๋ยวผมมาถามคุณตาให้นะครับ พ่อตา พ่อตา
เออ
เป็นจั่งใดล่ะกินบักพร้าวขึ้นบักพร้าวเมื่อวานได้มา4-5หน่วยเป็นจั่งใด
โอ้ยบ่ได้นอนหมดคืน
เอ้าคือว่าจั่งซั้นบ่ให้นอนเมื่อคืนเป็นแบบใดล่ะ
ว่าหมดคืนแล้วเนาะ
จักเที่ยล่ะ
ว่ามันสามพุ่นบ่
สามเที่ยลูกเหี่ยว
เดียวแล้วเนาะ
โอ้ยแสดงว่าบักพร้าวบ่ได้ผลตัวนี้มันขึ้นบ่ถูกต้นบ่ตา
ต้นมันบ่ดี
เออเดี๋ยวมื้อหลังมาขึ้นต้นใหม่เราเนาะ
ต้นไม้
เออมาขึ้นต้นใหม่เอา มื้อนี้ก็ นี่นะครับตาติดตามผลพ่อตาแล้ว ว่า บ่ได้นอนเบิดคืน ว่ามันสิเฮ็ดหยังลุกเหี่ยวพะนะโอ้ย3-4เที่ยเพิ่นพ่อตาเอาสงสัยเพิ่นสิกิน บ่ถูกต้น
บ่ถือต้นมัน
ครับ เที่ยวหน้าต้องไปขึ้นต้นใหม่เนาะตาเนาะ
ต้นไม้
ครับครับตา
เออนี่ดอก
เอา เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมจะพาตามขึ้นต้นใหม่เด้อ
ไปโลด
ครับครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ
ครับ
ขอขอบคุณคุณตาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาละมุนนาเมืองรักนะครับ อายุ 74 ปีนะครับเพิ่นได้มาให้ความร่วมมือในการถ่ายทำมื้อนี้ก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับก็ขอฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม ช่องของน้องปุณปันหรรษานี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ